ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ งาน diy และคนที่มีใจรักในงาน diy ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง เป็นตัวเลื่อย ใช้แบตเตอรี่นะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นเลื่อยเรียกว่าเลื่อยคัตเตอร์ก็ได้นะครับ อันนี้สั่งมาจากแอปสีส้มเลยครับ ราคาไม่ถึงพัน ก็เดี๋ยวจะมาดูครับว่า จะเป็นยังไงใช้ได้ดีไหม เดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วเราจะพาไปลองด้วยนะครับ ลองตัดไม้ลองเลื่อยไม้ดู โอเคครับ เดี๋ยวมาแกะแนะนำให้ดูกันเลยนะครับ ไปเลย เปิดกล่องออกมา ก็ เจอแล้วนะครับ เป็นตัวเครื่องเป็น ตีโลโก้ เอส ที อาร์ พลาสติกจะเป็น เอ บี เอส มียางหุ้มนะครับ สวย มี อบอกสเปคต่างๆนะครับ หกสิบ มิล สิบ มิล หกสิบห้า มิลนะครับ สเปคต่างๆเป็น ตรงนี้จะเป็นตัวบิดใส่ใบนะครับ มีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก safety ไว้ เพื่อความปลอดภัย ก็ถือว่าโอเคครับ ตรงนี้สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ ของที่ให้มาก็จะเป็นตัวเครื่อง ใบแถมมากี่ใบเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ใบครับ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ สิบแปดโวลต์ นะครับ หนึ่งตัว แบตเตอรี่ อันนี้นะครับก็ดูสเปคกันเอานะครับ ส่วนกำลังไฟอันนี้ไม่แน่ใจว่ามาเต็มหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ลองใส่ประกอบกันดีกว่าครับ อันแรก เป็นใบอะไรดี จะลองใบหกใบไม้นะครับวูด แล้วก็สวมไปตรงนี้ครับนี่ สวมไปวิธีใส่ใบก็คือสวม แล้วก็บิดครับบิดบิดดันลงมาแล้วก็จะล็อกเลยครับ นี่ครับสวมนี่แล้วก็บิดตรงนี้ครับ แล้วจะล็อกครับนี่ เรายังไม่ต้องใส่แบตนะครับเพื่อความปลอดภัย พอเราใส่ใบเรียบร้อยแล้ว ก็ลองใส่แบตดูครับ อ่านี่ครับ เสียงก็ฟังดู <laughs> ลองล็อกครับล็อก ล็อกอยู่นะครับล็อก ล็อกแล้วก็เครื่องไม่ทำงานครับ ฟังจากเสียงแล้วก็น่าจะพอได้นะครับงานเบาๆงานเลื่อยไม้ได้ มีหูหิ้วเผื่อปีนต้นไม้ตัดแต่งกิ่งได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปต่อกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราไป ไปลองเลื่อยไม้กันดู จะลองสักสามสี่ อ่าครับ ก็ทีนี้เราก็จะมาลองดูนะครับ ต้นแรกที่เราจะมาลองเลื่อยก็คือต้นมะพร้าวนะครับ ลองเลื่อยทางมะพร้าวดูว่าใช้เวลา กี่นาทีกี่วินาทีนะครับทางมะพร้าวอันนี้กว้างประมาณ อ่าห้าเซนติเมตรนะครับ ลองดูนะครับ เลื่อยมือเดียวนะครับประมาณสิบวินาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ นี่ครับสิบวินาทีก็ ตัดออกแล้วนะครับประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่า จะเป็นเลื่อยอะไรดีหาอะไรมาทดลองดี อ่าโอเคเจอแล้วครับ ถ่ายกันสดๆเลยครับ เป็นไม้ไผ่ดีกว่าครับไม้ลวก ไม้ลวกตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะ มาลองเทสกันดูว่าจะใช้เวลากี่นาที ในการเลื่อยนะครับ ตัวนี้ผ่าซีกไว้แล้วนะครับนี่ เผื่อเป็นงานทำค้างผักทำร้านผักนะครับใช้ตัวนี้ เราจะลองดูโอเคเริ่มครับ มีอาการตัดของเครื่องนะครับอันนี้จากที่เรา ลองตัดดู หรือผมอาจจะกดแรงไปนะครับ โอเคครับ อันนี้สรุปออกมาแล้วใช้เวลาตัดประมาณ สี่สิบห้าวินาทีนะครับ สี่สิบห้าวินาที รอยตัดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นต่อนะครับ โอเคครับ ชิ้นต่อไปเราจะเป็นต้นสักนะครับที่ผมตัดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งปี เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดถึงแปดเซนติเมตรนะครับเดี๋ยวลองดูครับ ว่าจะตัดได้ไหมตัดเข้าไหม ลองดูครับ เอาละครับ แบตอันนี้เป็นแบตเก่าแล้วนะครับเนี่ยยังไม่ได้ชาร์จเลยครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับอันนี้รีบครับ พอหนักแล้วเครื่องตัดนะครับ ต้องค่อยๆยกค่อยๆตัดนะครับ เครื่องตัดนะครับ ตอนนี้ได้ไปครึ่งแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าแบตอ่อนหรือเครื่องมันตัดนะครับหยุดบ่อยมากตอนนี้ ถ้าเครื่องไม่ตัดนี่น่าจะเสร็จไปแล้วนะครับ ถ้าแบตเต็มๆคุณภาพดีๆนี่ก็ประมาณหนึ่งนาทีครับสำหรับท่อนนี้ ความเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะครับหนึ่งนาทีตัดเสร็จนะครับ ด้วยเลื่อยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ปลดล็อกไว้ก่อนนะครับเพื่อเราจะเปลี่ยนใบ อ่า จะล็อกไว้ก่อนนะครับ ล็อกแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนใบ เป็นใส่ใบ หนึ่งจุดแปดไมครอนนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนใบเพื่อ ไปเลื่อยลองเลื่อยท่อ พี วี ซี ดูนะครับ งาน diy ต้องใช้ได้ทุกอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอครับท่อ พี วี ซี โอเคครับท่อ พี วี ซี ขนาด นิ้วครึ่งชั้น แปดจุดห้า นะครับ ชั้น แปดจุดห้า นิ้วครึ่งนะครับ เอ้ยหนึ่งนิ้วครับหนึ่งนิ้วไซส์นี้หนึ่งนิ้วครับ โอเคเดี๋ยวลองดูกันครับ เลื่อยเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ปลดล็อก ชึ่ง ปลดล็อกแล้ว อ่านับเวลานะครับ อืม สิบเอ็ดวินาทีครับก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับงาน diy งานต่อท่อประปา ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเราจะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ก็ถือว่าสมราคาครับก็โอเคครับ ประหยัดเวลาให้เราได้ เยอะพอสมควรครับประหยัดเวลาประหยัดแรง กับเงินที่เราเสียไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราจะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆมารีวิวให้ชมอีกนะครับ เครื่องมือช่างราคาถูกๆครับเราไม่จำเป็นต้องใช้แพงเรางาน diy นะครับ เราไม่ได้ใช้ทุกวันอย่างช่างมืออาชีพ ถ้าไงก็สนใจติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ แต่ผมไม่มีขายนะครับ ถ้าจะให้รีวิว ผลิตภัณฑ์ยังไงก็ติดต่อมา อันนี้ เลื่อยตัวนี้ผมซื้อมาเองนะครับ ไม่ได้มีการจ้างให้รีวิวหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการรีวิวโดยการซื้อมาเพื่อใช้งานเอง โอเคนะครับ ถ้าไงก็ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ